ไม่ได้แต่ได้ ที่ดันที่เลสนิว ฟาเฟ่ โรเซเฟที่จะอือช่อสังซุม ดีแท็ทู 5G เนสเนเทสัญญามีสุดได้เลยทุกคนในทุกคน จิกาไวกาจิกาพานโดชิวิริกาไบวิน เดลต้าสดสีฟันทิเทมา ใหม่ไดกี้เนสเซเยอร์ไดเพนเอ็น50ดาว6ดาวเตอร์ก็ ไปรษณีย์ไทย
ครับและนั่นคือสปอนเซอร์ของเรา
สวัสดีครับผมช่างสู่รายการเกมทศกัณฐ์ แต่วันนี้มีอะไรบ้างนะครับเสิร์ชอะไรบ้างนะครับสั่งล้าน5ล้าน6ล้าน7ล้าน9ล้านสูงสุดที่ได้ดู10ล้านนะครับวันนี้มีเสิร์ชอะไรบ้างนะครับหน้าที่6นะครับหน้าที่5นะครับขอต่อครับเป็นพิธีกรคุณอังเป็นพิธีกรรายการข่าวสามมิติบอกว่าคุณติติสิงหาบะแล้วนี่ร้อยหน้าที่7ครับถูกครับหน้าที่5ถูกครับติติสิงหาบะเป็นพิธีกรแรกดูบันเป็นพิธีกรรายการข่าวสามมิติข่าวข้ามเดินเรื่องทีวีอาทีวีทอล์กนิวอดีตนะครับรายการวันนี้ที่รอคอย หน้าที่2หน้าที่6นะครับ เดี๋ยวติ้งขอต่อครับลิซ่าอานิสาครับมาในหน้าที่5นักเป็นหน้าที่6นะครับบอกเดี๋ยวนี้น้อยกันหน่อยครับตึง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 ถูกครับ วีซ่าอานิสาชวนก็สู่จีเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับจากอี53นะครับโอเค นะครับแต่เพลงอานิสาจูจูจูแล้วก็เลสเตอร์เลสเตอร์นะครับหน้าที่5นะครับหน้าที่7นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่8 มกราคม 66ที่ผ่านมาทัวร์ดีที่ลักษณะนั้นเลยหน้าที่7นะครับมาครับ ขอต่อครับเป็นนักแสดงเรื่องสามมุมมูลนะครับบอกว่าติติสิงหาไม่ใช่ครับตกทรงสิทธิ์กกทรงสิทธิ์จะเป็นหน้าที่8หน้าที่7ต่อได้เรียบร้อยต่อกันตึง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 ถูกนะครับตึง เข้าสู่วงการเป็นนักข่าวไม่ใช่ครับนักแสดง วัยรุ่นเพื่อนดังรอที่หารอเธอรายการสาวหนุ่มวาไรตี้ทางช่อง 9 สาวหนุ่มกับทุนนะทางบว5และสู่รายการดูไว้สิตีดูกินดูไว้คิสนะครับ หน้าที่ 4นะครับหน้าที่ 8นะครับ ขอต่อครับเป็นนักแสดงเรื่องพี่มาพระโขนงครับบอกว่ามาริกาจะเป็นหน้าที่ 8ครับตอบได้เรียบร้อยแล้วครับถูกครับเข้าสู่การในภาพยนตร์หนังภาพยนตร์น้อยหนีนั่นคือเรื่องพี่มาพระโขนงเรื่องสุดท้ายคือเรื่องนางชราช่อง 7เรื่องสุดท้ายหน้าที่ 9มาครับ ขอต่อครับ พิธีกรโอบะนักหน้าที่ 1หน้าที่ 9ครับผิดครับผิดครับ บอกว่าถูกหรือไม่บอกว่า นุ่งคุณนกโกริพันธ์ทักสูงการเป็นเทศการเชราชูทุตาเสียนทองคุณคานาทอง เอ้ยได้ดูสังกัดแล้วนะครับนกพรเซเว่นสตาร์สตูดิโอหน้าที่ 1ครับมาครับ ขอต่อครับเป็นนักแสดงบอกว่าอันเดด้านะครับจะเป็นหน้าที่ 2ครับจะเป็นหน้าที่ 1ครับถูกครับ อันเดด้าก็มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2020 เข้าสู่วงการในครั้งแรกแต่ขอเรื่องมาตามาดาวและก็เรื่องบุงเล่ามุงรักและก็ ดวงเร่งไฟนะครับ ของนางอันเดด้ากับมิสยูนิเวิร์สแล้วก็ปี 2566 27 มิถุนายน 66 เนี่ยพิสตานี้ต้องเจียนายเนี่ยไอ แจกแหลกนะครับ แล้วก็ปีวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 68 ที่นักไปมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2024 2025 2020 มา 4 ปีนะครับ 3 ปีนะครับ 5 ปีแล้วครับ หน้าที่ 6 ที่ 2 มาครับ ขอต่อครับโบกสดีนะครับจะเป็นหน้าที่ 6 นะครับหน้าที่ 2ตอบได้เรียบร้อยดอก ครับถูกครับ ยกเชนี้ค่าสูงการเป็นนักเรียนที่กรรายการเพื่อตัวเอดูและก็รายการรบตัดโจ๊บไม้ทองคำเป็นเจ้าของค่าเรคคอร์ดนะครับหน้าที่ 3 มาครับขอต่อครับพิธีกรเจนี่ชาตอบนะครับถูกครับ เจนี่ชาผมรานีมีเอ็นครับเอ็นโชบิตนะครับไหนนะครับหน้าที่ 3 มาครับ ขอต่อครับ เป็นนักแสดงนางสาวครับออกว่าน้ำตาเจียดาจะเป็นหน้าที่ 4 นะครับตอบแล้วเรียบร้อยตอบครับถูกครับ แต่ตาเข้าสู่นักเรียนที่ราเข้าสู่การอยู่สังกัดค่ายแรกของค่ายบรอดคาสต์ไทยเนชั่นละเอียดนะครับช่อง 3ละครเรื่องแรกคือเรื่องบัคชูล่าสีน้ำผึ้งครับ หน้าที่ 5นะครับมาครับ ขอต่อครับเป็นนักแสดงครับพีพีมาทุกคนนะครับพีพีมาครับสู่การสังกัดช่อง7ดีมีหน้านะครับวันศุกร์27วันศุกร์25 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาเรื่อง One Night Stand คือปีชีวิตแล้วก็เรื่องดงดอกไม้ดงแล้วก็ผลงานครั้งแรกกับช่องวันแล้วก็ผงโฉแล้วก็ละครปี 2568 หลักทางช่องวันด้วยนะครับปีหน้า27 วันศุกร์27 มิถุนายน 68 ครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเวลาไม่พอเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับพบกันไหนนะครับพบกันไหนวันพุธหน้าสัปดาห์หน้านะครับพบกันไหน2 เดือนวันศุกร์24และตอนจบต้องติดตามนะครับสันนัสกันนิชิตัญญาสิทธิ์หน้าสิทธิ์ล้าครับสวัสดีครับ